สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเกมนะครับผมก็นี่ก็เป็นตาแรกของวันนะซึ่งก็มีธุระภารกิจอันใหญ่หลวง เต็มไปหมดเลยครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะช่วงนี้แต่ว่าผมก็เล่นอยู่ประจำนะ ตอนนี้มีการ re-rank มาใหม่ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้มีเวลามาไต่เลย โอเค ตอนนี้เป็นรูบิกว่ะ เป็นตัวที่ผมคิดว่ามันน่ารำคาญที่สุดในโลกเลยตัวรูบิกเนี่ย เหมือนจะเจอรูบิกปะน่ะโอ้โห เนี่ย มันแบบว่าเซอร์เล่นไม่สนุกเพราะว่าฆาตกรนี่สามารถเดาจุดของรูบิกได้นะ โอ้แล้วก็ตุกด้วยไง กระตุกด้วยไง แล้วเขามาหาผมได้ปะเนี่ย อุ้ยโอ้โห มาเกมแรกก็จะโดนเลยเหรอ เฮ้ยมามาผมโดนเรียกเลยแล้วกัน <laughs> เกมแรกก็จะโดนเลย ถ้าเพื่อนปลดอ่ารูบิกให้เราเราก็จะเล่นง่ายนะผม ไปไหนแล้ววะ เหมือนจะไม่เอานะ โอเค ผมว่าผมไปเก็บรูบิกตรงนี้ให้เพื่อนก่อนดีกว่า ตัวนี้ถ้าเราไม่เก็บรูบิกคือเราจะเล่นยากมากเลยนะ แต่ว่ามันน่ารำคาญตรงที่โซ่มาตึงเรานี่แหละ ตอนถือรูบิกเนี่ย แล้วเขาอยู่ตรงนี้ด้วยไง ถือรูบิกจู๊ปะเนี่ย โอ้โห แย่ละ แล้วโดนโซ่ตึง <laughs> เอาไปไหนอะโอเค แกะก่อนแล้วกัน ขอเอ้ย โอ้โห เราโซ่เนี่ยเห็นปะตัวนี้เป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดในโลกดูดิ ดูโซ่ดิ อุ้ย โอ้โห เอ้า โอ้โห อยู่ดีๆก็โผล่มา โอ้ ดูดิ ตายเรียบร้อยผม โอ้ เรียบร้อย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่ค่อยชอบตัวนี้สักเท่าไหร่ ขอเก็บก่อนเพื่อน เขามีตีของตกนะครับผม โอเค ฮิวก่อน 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 สวยครับเพื่อน เราต้องรีบปั่นไฟแล้วอ่ะ <laughs> ผมแย่มาก คือเจอตัวนี้ทีไรผมชอบกระตุกทุกทีเลย แล้วก็โดนโซ่เออผมมาอีกแล้วว่ะ มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว หวังว่าเพื่อนจะไปดึง หวังเพื่อนจะไปแกะรูบิกครับผม ขอปั่นเครื่องนี้เลยแล้วกัน มีคนวิ่งไปอยู่นะ คิดว่าน่าจะดึงได้หรือเปล่า ขอปั่นก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้เราจะพลาดเยอะไม่ได้นะ โอ้โห แล้วเขาเก็บรูบิกได้อีกแล้วไง บอกแล้วว่าตัวนี้เป็นตัวที่ <laughs> น่ารำคาญที่สุดในโลกไม่ได้ปั่นไฟง่ายหรอกผมเนี่ย ดูดิ <laughs> เต็มไปหมด โอ้ แล้วเขามาไง คือผมว่าตัวนี้ที่มันเซอร์เนี่ยรับมือยากเพราะว่าฆาตกรรู้จุดรูบิกเกิดเดี๋ยวผมมันก็เลยทำให้เซอร์เนี่ยเล่นยากมากขึ้นนะ โอ้แล้วมาไล่ผมไง มาไล่ผมในตอนที่โซ่กำลังตึง เฮ้ยอย่าโดน อุ้ยโหยังแม่นอีก แบบนี้น่าจะโดนก่อนหนึ่งที เออดับเลย <laughs> บอกเลย คือเดินไม่ได้อะ เดินไม่ได้เลยเจ้าตัวตัวเนี้ยอุ้ยทันปะเนี่ย ผมจะลองงกไม้เฮ้ยเขารีบตีเกิน เขารีบตีเกิน แล้วไฟฉายผมร่วงไปแล้วไง ไฟฉายผมร่วงไปแล้ว แล้วผมหลบ ใจเย็นเพื่อน อุ้ยโอ้โห แล้วโดน แย่ละ ตายยากไปก่อน อุ้ยไม่ตายยากไม่ทันนี่โอ้โห แย่ละ ตกเฟสสองแล้วว่ะผม พลาดไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> ขอไปดูไฟฉายก่อนแล้วกัน ไฟฉายผมโดนตีของตกอยู่แถวนี้ ที่ไหนวะ อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้า โอ้โห ไฟฉายหาย แย่ละ ไม่โดนหรอกผมหลบไงงั้นแล้วผมหลบไงเป็นชีวิตสุดท้ายของผมแล้ววะทุกคนเขาจะซ้ำผมไม่ตายเลยวะฆาตกรนี้คนนี้จิตใจอำมหิตเหลือเกิน แล้วผมพับเลยไงพับเลยไม่วน โอเคครับผมเฮ้ยเก็บบัตรลัดไล่เหรอ เขาจะเก็บบัตรลัดไล่ผม เฮ้ยวาง skill ถ้าผมหลบไง โอเคผมว่าผมน่าจะจุกได้อยู่เพราะว่าเรามีแทงหลังอยู่เลยครับผม ผมไม่อืมใจเย็นนึกว่าจะตียัดมาโอเคผมว่ารอบนี้น่าจะยัดจริงละพับเลยแล้วกัน โดนปะเฮ้ยโอ้โหไม่โดนสวยถ้าโดนนี่อาจจะมีสิทธิ์ล้มได้เนี่ย จะเก็บบัตรลัดไล่จริงเหรอเพื่อนโอเคสวย เราฉีกมาเล่นฝั่งบ้านใหญ่ได้นะผมเพราะว่า โอ้โหเพื่อนมันก็ปั่นนี่หว่ากำลังจะบอกว่าเพื่อนปั่นบ้านเล็ก โอเคมีคนปั่นอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียง แต่ว่าเราเฮ้ยอืมโดนอีกโอ้โหแล้วโดนโดนทีคือโดนเป็นขโยงอะ โดนอันเดียวคือโดนเป็นขโยงผมพับเลยโอเคยังทันอยู่ มา ผมฉีกไป แอล ที ได้นะเพราะว่าเครื่องตัวนี้เพื่อนปั่นปั่นอยู่ โอ้แล้วเพื่อนล่อฆาตกร โอ้โหแล้วเขา มีใจที่แน่วแน่ไงดูดิ เพราะว่าผมจะตายแล้วนะฆาตกรก็เลยพยายามน่าจะซ้ำผมอยู่ มาผมจะเล่นให้เองสี่เครื่องที่เหลือเนี่ย ผมจะไม่มีวันตายโดนไปแล้วหนึ่งเครื่องไงอุ้ย แล้วโดนอีก เขาโยนแม่นพอสมควรเลยนะการวางเอ่อ skill เนี่ย มีคนแอบเนียนด้วยผมเห็นมีคนแอบเนียน โอเคเฮ้ยหาย เขาคิดว่าเราจะกระโดดกลับไปเหรอหรือว่ายังไง หลุดนะแบบเนี้ย ไม่เหมือนจะไม่หลุด เหมือนเขาจะยังจะตามอยู่ปะโอ้ยังตามอยู่ว่ะ เขาโอ้โหอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยโอ้ตามมาแล้วตามมาแล้วผมเห็นไฟตรงนี้ไม่มีไม้อีก โอ้แย่ละตรงนี้มีตรงนี้มี เขาก็ตามเกินเฮ้ยใจเย็นไม่โดนหรอกอุ้ยโอ้โหโดน แย่ละแย่แล้วทุกคนแย่ละใจเย็นผมจะตายยากอัดไม้นะ โอเคเฮ้ยโอ้โหไม่ตีมาว่ะนึกว่าจะตียัดไม้เขากลัวไม้เฉยเลย รอบนี้น่าจะเริ่มยับแล้วหรือเปล่า เฮ้ยเปิด skill อ่ะเปิด skill ไม่โดนแน่นอน เอาดิ <laughs> ถ้าถ้าโดนก็จะเกินไป แล้วผมพับทิ้งเลยนี่ไง ฉีกเลยครับผมเพราะว่าตรงนี้ไม่มีไม้อุ้ยโอ้โหเพื่อน มันวิ่งทะลุไม่ได้ <laughs> แย่ละ โอเคตรงนี้นี่ตอนนี้ผมพูดคำว่าแย่แล้วไปกี่รอบแล้วเนี่ย มาโอ้โหรอบตรงนี้อุ้ยโอ้โหใจเย็นเจ็ดสิบสองไปก่อนอืมตรงนี้ไม้เหมือนจะยังไม่พังปะ ตรงนี้ไม้ยังไม่พังครับผมเรากระโดดได้โอ้นี่เราจุกจุกกับฆาตกรยาวๆเลยเนี่ย ต้องพังไม้หรือเปล่าแล้วผมกระโดดจริงเลยโอเคใจเย็นเพื่อนฉีกเลย ฉีกเลย ฉีกเลยจังหวะนี้ <laughs> พยายามมองหลังกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะตัวนี้ combo ได้โอ้แล้วโดนว่ะ แล้วโดนว่ะแต่ว่าอยู่ไกลอยู่นะ ยังพอได้อยู่ ผมพับทิ้งเลย โอเค <laughs> ถ้าปล่อยให้เขาวิ่งมาอาจจะโดนได้ ไม่เขาจะเก็บบัตรลัดไล่ผมแล้วเนี่ย ผมสามารถจุกเด็กตรงนี้ได้นะผมถ้าเขาไม่อุ้ยออกเพื่อน โอ้เกือบโดนแล้วละเมื่อกี้โดนบล็อกทางแบบตึงๆไง ตอนนี้รูบิกเกิดแล้วนะครับผมต้องให้เพื่อนไปแกะให้นะ เขาต้องพังไม้เพราะว่าถ้าไม่พังนี่ผมก็ได้ทั้งวันอะ โอเคเดี๋ยวผมจะฉีกไปเล่นฝั่งบ้านเล็กบ้างดีกว่า เฮ้ยเหมือนจะไม่เอาปะ โอเคหลุดสักทีสวยเลย เอาเพื่อนหิวหน่อยหลุดสักที โอเคสวยเพื่อนเราถึงเวลาปั่นไฟแล้วหรือเปล่า โอ้โดนจู๊บมาทั้งเกมผมไม่อยากปั่นไฟแล้วตอนนี้ <laughs> แต่ว่าขอปั่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่มีแต้มบวกนะครับผมช่วงนี้ยิ่งลดแรงอยู่ ไม่มีเวลาเก็บเอาซะเลย โอเคเดี๋ยวผมปั่นเครื่องนี้กับเพื่อนก่อนดีกว่านะครับผม เอาแล้วเพื่อนไปไหนอ๋อตรงนี้โอเคสวยเสาขาวเพื่อน เอาเรียบร้อย <laughs> โดนเสาขาวแบบตึงๆเดี๋ยวผมไปเก็บรูบิกก่อนแล้วกัน จะได้แบบเล่นง่ายมากขึ้นเมื่อฆาตกรมานะ เรารูบิกเกิดใกล้เราอยู่ เฮ้ยเหมือนจะมาปะ อย่าบอกว่ามานะ เนี่ยป้าบอกแล้วว่า ฆาตกรสามารถเดาจุดเกิดของรูบิกได้ง่ายมากนะครับผม คือเล่นตัวนี้คือทีไร คือวุ่นวายทุกที โอเคหาที่แกะก่อนขอแกะตรงนี้เลยกัน ตรงนี้ ฆาตกรน่าจะไม่มา มันจะแกะได้ถ้าเขาไม่วามานะวิโอ้โหมาพอดีโดนได้ปะเนี่ยอุ้ยโอ้โห แย่แล้วยังอืมยังมาทันอีกเนาะ ต้องโอ้โหต้องถือรูบิกจูแล้วเนี่ย ใจเย็นเพื่อน มาถึงเวลาถือรูบิกจูว่ะ <laughs> ถือรูบิกจูไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมเพราะว่าจะมีโซ่คอยมาปักเราตลอดเขาเปิด skill ปะ โอเคเขาเปิด skill เขานึกว่าเราจะโดดนะครับผม เหมือนจะยังตามอยู่ผมฉีกไปเล่น แอล ที ดีกว่าเพราะว่าฝั่งบ้านใหญ่ไม่มีไม้ให้เราเล่นแล้วนะ ยังตามอยู่ปะเนี่ย เขาแค้นอะไรผมวะ ดูกันเหมือนจะไม่ตามแล้วปะขอแกะก่อนแล้วกัน โอ้ยตามตามตามวิ่งมาแล้ว โอเคผมจะฉีกไปเล่นฝั่งขวาล่างนะผมฝั่งบ้านเล็ก น่าจะยังมีไม้อยู่ตรงนี้เพราะว่า เฮ้ยแล้วเพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้ด้วยไงไปเล่นบ้านเล็กก่อนแล้วกัน โอเคไปเล่นบ้านเล็กก่อนนะ จะได้ไม่รบกวนเพื่อนในการปั่นไฟ โอเคโอ้ยโหหมากำลังจะแกะเลยนึกว่าหลุดไปแล้วไม่ถึงหรอกบอกเลย ต้องหาจังหวะแกะว่ะ ทางไหนเพื่อน แล้วคือหัวใจเราไม่เต้นด้วยนะถ้าเราถือรูบิกครับผม คือถ้าใครจะถือเล่นนี่คือต้องคิดดูก่อนนะ ฉีกเข้า แอล ที ก่อนแล้วกัน ผมไม่วนบ้านเล็กนะเพราะว่า มีความเสี่ยงที่เราจะตายได้ คือเราต้องพยายามอย่าเจ็บอย่าเจ็บเร็วเกินไปอ่ะ โอเคเฮ้ยดักว่ะโอเคนี่คือ ข้อดีของการมองหลังนะครับผมเปิด skill อุ้ยโอ้โหยังโดนอีก โอ้แล้วเต็มเลยไงโดนปักเต็มไปหมด โดนปักเต็มไปหมดโอ้ย น่ารำคาญมากตัวนี้หลอกกระโดดเอ้ยใจเย็นโอเคเขาก็หลงผมก็หลงเนี่ย เขาไม่ไปดักนะเขาเปิด skill เฉยโอเคผมฉีกไปบ้านเล็กเลยกัน ฉีกไปบ้านเล็กอ้าวสวยโอ้นี่ผมจุกมาสี่เครื่องปะเนี่ย สี่เครื่องใช่ไหมวะ สี่หรือห้าไม่รู้ครับผมถ้าทุกคนนับได้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าไม่รู้ว่าผมจุกมากี่เครื่องละ น่าจะทิ้งแล้วหรือเปล่าผมไม่ได้ยินเสียงเท้าแล้วนะ โอเคน่าจะแกะทันอยู่ สวยเลยโอ้โหเฮ้ยมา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 
You
มาทันอยู่ไหนโอเคข้างหลังโอ้โหยังมาทันอีกเนาะอุตส่าห์แกะเสร็จแล้ว ตัวนี้ไม่มีประตูแล้วผมแสดงว่าประตูน่าจะเกิด น่าจะเกิดฝั่งท่อนซุงข้างบนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วผมยึกยักหรือเปล่าเอาไงเพื่อนยัดไม้ป่ะเราอะ น่ายัดไม้ป่ะเฮ้ยฟัง skill ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกแบบนี้ได้ทั้งวันนะ ได้ทั้งวันนะบอกเลยทั้งวันนะ เออยึกยักยึกยักยึกยักโอ้เขาไล่มาให้เรามาเล่นทางนี้ว่ะเสียเปรียบไหมเนี่ย ผมต้องหลอกโอเคอุ้ยโอ้โหโดนเฉย <laughs> นึกว่าไม่โดนนะเมื่อกี้โอ้แย่ละ ประตูอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยน่าจะอยู่ท่อนซุงขวามือหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจวะ ขอวิ่งไปหาตรงไม้เล่นดีกว่า ข้างหน้าเหมือนจะยังไม่พับเอ้ยไม่พังไม้หรือเปล่าวะ เฮ้ยเปิด skill เปิด skill เปิด skill ไม่โดนหรอกโอเคสวย ประตูอยู่ฝั่งนี้โอเคเสร็จ อ้าวสวยเลยแบบเนี้ย ผมพูดสวยเลยไปกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> เป็นคำติดปากเพื่อนเปิดไม่ไม่ผมเปิดเองแล้วกันแล้วผมกดตายยากไปก่อนหนึ่งทีอ่าสวยเรียบร้อยครับผม จี จี นี่เรารอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> รอดได้ไงก่อนคือจะตายหลายรอบแล้วเนี่ยผมเนี่ยคือยังแข็งจนออกประตูได้นะ เสร็จไปก่อนนะหนึ่งเครื่อง หนึ่งคนหนึ่งเครื่องเลยหรือเปล่า แขวนหรือเปล่าวะนะผมมีไฟฉายแล้วผมสามารถ โบไม่ทันว่ะแต่เขาหันหน้ามาฝั่งนี้อยู่นะ แต่ว่าไปไม่ทันเดี๋ยวขอเนียนดึงเลยแล้วกัน เสานี้ด้วยวะ เสาใกล้เลย โอเครอให้เขาไปก่อนนะผมมีเอ้ยโอ้โหอย่าบอกว่าเห็นนะ เห็นจริงดิโอ้โห เห็นได้ไงก่อนอุตส่าห์หลบน่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าหลอกกระโดดไปหนึ่งทีไงเพื่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะ เอาไง เอาไงเพื่อน กลับไปเลยปะเนี่ย โอเคกลับไปจริงด้วยวะ เขากลับไปเฝ้านะผม เดี๋ยวขอวิ่งตามไปดู มีคนมาดึงเหมือนจะมีคนมาดึง ใช่ปะนี่ไงมีคนมาดึงจริงด้วยเดี๋ยวผมรอส่องไฟให้ ขอให้เขาหันหน้ามาทางนี้ก็พอโอ้เขาหันหน้าไปทางนู้นว่ะ แย่ละแต่ผมจะเนียน เนียนอีกรอบอย่าบอกว่าได้ยินอีกนะเฮ้ยเหมือนจะมีเสาขาวเนี่ยเครื่องระเบิดนะผมเสาขาว โอเคดึงเลยแล้วกัน ดึงเลยแล้วกันดึงเลยแล้วกันแตะเครื่องก่อน โอเคเครื่องนี้ได้สามสิบ เฮ้ยใจเย็นใจ ส่องไฟไปก่อนได้ปะเนี่ย โอเคยังบอดอยู่ยังบอดอยู่ มาตรงนี้เป็นแมททึบอ่ะ ตรงนี้เป็นแมททึบอาจจะเล่นยากนิดนึงต้องดูกันว่าเขา หลอกไฟโหดหรือเปล่า เออตียาเลยว่ะผมนั่งเนียน นั่งเนียนแล้วมุดใจเย็นโอเค <laughs> กระโดดไปก่อน step อะไรวะเนี่ย โอเคเขาข้ามมาแล้วผมเรากลับมาเล่นตรงแมททึบได้ เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรทางไหน เฮ้ยตีอะไรอ่ะ <laughs> ตียัดไม้จัดเลยคนเนี้ย ไม่หลอกไฟปะอุ้ยโหแล้วผมหลงไฟไง ไม่ได้ดูไฟผมคิดว่าเขาจะดักไงแต่ว่าคนนี้เขาไม่ดักเลยนะ โอ้โหตียัดไม้ตลอดเลยวะ ตียัดไม้เรื่อยๆเลยโอเคคราวนี้เขาไม่ดักนะ เรากระโดดได้ พอเรารู้สไตล์การเล่นของฆาตกรเราเราสามารถเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม พยายามอ่านการเล่นของฆาตกรด้วยนะ ผมคิดว่าผมอาจจะโดดจริง โอเค <laughs> มานี่เพื่อนมานี่กับผมยาวๆเลยสามเครื่องเนี่ยผมว่าผมไหวว่ะ ผมว่าผมไหวโอเคข้ามมาตีโค้งตีโค้งเลยครับผมตีโค้งมาปะ เฮ้ยโอ้โหตายยากไปก่อน <laughs> อยู่ดีๆก็เข้ามาดักเฉย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยดัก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  ผมมองทะลุได้นะครับผมมองทะลุเอ่อกำแพง จากรูไง โดดไปโดดกลับโดดไปโดดกลับไง เอาดิ <laughs> เอาดิผมฉีกไม่อยากเล่นไม้บ้านฟ้าด้วย เล่นไปเล่นไม้แมททึบโยนไปหนึ่งเครื่องไง มาเปล่าแล้วผมเข้าตู้อุ้ยโอ้โหเขาแบบติดว่ะ นึกว่าจะผ่านมาได้นะผม ทางไหนแล้วผมพับ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะ <laughs> ช่วงนี้จูกมันจัดเลยว่ะนานๆทีกลับมาเล่นนี่คือ มือไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้จูกอยู่ดี ก็เหมือนจะไม่เอาปะ มีคนปั่นอยู่ข้างบนหัวผมด้วยนะ อยู่ข้างบนชั้นสองอ่ะขอหาที่ฮิวก่อนแล้วกัน โอเคครับผมเราไป ตามตามเขาดีกว่าปะ ไม่มาปะเนี่ย ไม่มาจริงด้วยปะ โอเคแล้วก็ผ่านไปแล้วด้วย <laughs> เขาไม่สนใจแล้วละตอนนี้โอ้โหเหลือเครื่องเดียวเนี่ย เหลือเครื่องเดียวไม่เกินใจ เหลือเครื่องตัวไหนบ้างวะเนี่ยอ้าวโอเคสวย มีคนปั่นจนเสร็จ แล้วก็ขอเปิดประตูก่อนเลยแล้วกัน เรายังไม่โดนแขวนเลยนะตอนตอนเนี้ยเพราะว่าฆาตกรมาไล่เราต้นเกมนะผม โอเคผมก้าวๆไปก่อนให้เพื่อนฮิวให้ก่อนนะครับผม โอเคแล้วก็ไปซ่ากันต่อเดี๋ยวผมขอแกะโทเทมเอา เอาแต้มแล้วเขาเห็นผมไงโอ้โห <laughs> เพื่อนเขาเลื่อยผมได้แล้วเนี่ยโอ้เรียบร้อย หูฟังดีอีก ไม่น่าเข้ามาเลย สวยเดี๋ยวผมบล็อกให้เดี๋ยวผมบล็อกให้ ยืนให้เรื่อยเลย ยืนให้เรื่อยเลยแล้วผมไม่ออกไง แล้วผมไม่ออก ผมจะเล่นต่อผมจะเล่นต่อ สรุปไม่ได้ออกนะติดเล่นไง ปกติโดน โดนโดนโดนฆ่าเพราะว่าติดเล่นเยอะเกิน เฮ้ยไม่น่าออกได้เนี่ยไม่น่าออกได้นะเนี่ยขอวนก่อนแล้วกัน โอเคผมไปออกอีกประตูหนึ่งก็ได้นะถ้าเขาห่วงประตูนี้ โอเคน่าจะฉีกไปทันอยู่ เขาน่าจะ เจอเพื่อนก่อนหรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกเลื่อยมานะโหเลื่อยมาจริงด้วยส่วนกระแส เนี่ยหูฟังดีจัดเลยฆาตกรอ่ะ หูฟังดีมากผมเอากัดไม้มาเนี่ย เขาน่าจะตามรอยเท้าอ่ะรอยเลือดอ่ะ โอเคน่าจะออกได้ครับผมแบบนี้เพราะว่าแต่ว่าผมตายยากไม่ได้นะ คือถ้าผมตายยากนี่มันก็ไม่มีผลอยู่ดีนะครับผม โอเคเราควรต้องไปช่วยเพื่อนวะ เรามีใจรักเพื่อนถึงหลอดจะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม โหยืนจูบเลยเหรอโอ้เกิน ฆาตกร ฆาตกรขอสักคนนึงเหรอ โอเคมีเพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนมาหรือยังอะ ผมไม่กล้าเข้าอะกลัวเพื่อนไม่มาเฮ้ยเขามาเอาผมวะ มาเขามาเอาผมตอนนี้มีไม้ จังหวะนี้เพื่อนดึงได้นะโอเคเพื่อนดึงแล้ว สวยครับผม เฮ้ยผมจะไม่รอดแทนแล้วเนี่ย ผมจะไม่รอดแทนนะเนี่ยทำไปเล่นเอ้ย สวยแล้วต่างทันอยู่ สวยเลย ต้องรอให้เขาเลื่อยก่อนนะผมเราถึงจะวิ่งไปได้อ้าวเรียบร้อยแล้วแบบเนี้ย เรียบร้อยนะ ผมคิดว่าออกทันเฮ้ยเพื่อนโอ้โห ออกทัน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 โอเค <laughs> สวย ได้ทั้งจู๊กได้ทั้งลุ้นไง โอเคครับผม จี จี หวังว่าจะบวกอยู่นะ
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้